อย่าลืมค่ะมา เบิ่งและกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่สีนวลกับลูกนะจ้าหนูน้อยมารวยจ้า แดดลมร่มตกค่ะ อยู่ในสวนยามมื้อแลงค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้นางแม่สีนวลและ หนูน้อยมารวยจ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ภาพสวยๆยามมื้อแลง อยู่กับหมาในสวนค่ะ มารวย มารวย มารวยบ่นี่ฮะหน้าตาแบบนี้มารวยบ่ ฮะมารวยลูกนางสีนวลบ่ลูก หืม หืม มารวย อยู่ มารวย หนูน้อยมารวย แม่ สีนวลบ่ลูกหืม แม่สีนวลเนาะ เออ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่สีนวล และหนูน้อยมารวยจ้า สวัสดีค่ะ